ในช่วงเวลาเดียวกันนี้ของปีที่แล้วเนี่ยช่อง I Know Physics a Little ก็มีคลิปติว A-Level นิดๆหน่อยๆด้วยครับ น้องสามารถย้อนกลับไปดูได้ใน playlist ที่ชื่อว่าลุยโจทย์นะครับ ส่วนในคลิปนี้เราจะมาซ้อมมือก่อนไปสอบ A-Level เช่นกันครับ แต่จะเป็นการโฟกัสโจทย์ไปที่เนื้อหาของกลศาสตร์ในชั้นม สี่ ครับ เพราะผมเชื่อเป็นอย่างยิ่งครับว่าพี่ๆม หก เนี่ยลืมเนื้อหาของน้องม สี่ ไปหมดแล้ว ถ้าเราลืมใครคนหนึ่งได้ง่ายๆ เหมือนกับลืมเนื้อหาการเรียนเนี่ยมันก็คงจะดีใช่ไหมครับ I know Physics a little กลศาสตร์ part ที่ หนึ่ง การเคลื่อนที่แนวเส้นตรง แรงและกฎการเคลื่อนที่ สมดุลกล และการเคลื่อนที่แบบ projectile อย่ามัวเสียเวลากันอยู่เลยครับ เรามาเริ่มกันที่ข้อแรกครับ ขว้างก้อนหินก้อนหนึ่งด้วยความเร็วต้น ยี่สิบ เมตรต่อวินาที พบว่าหินก้อนนี้ตกถึงพื้นราบด้วยความเร็วทำมุม หกสิบ องศากับแนวดิ่ง จงหาว่าหินก้อนนี้สามารถขึ้นไปได้สูงสุดกี่เมตร เริ่มต้นกันที่ projectile ครับ สิ่งที่โจทย์ให้มาคือความเร็วต้น ยี่สิบ เมตรต่อวินาที แต่ไม่บอกว่าทำมุมเท่าไหร่กับแนวราบหรือแนวดิ่งครับ แต่โจทย์บอกมาว่าตอนขาลงเนี่ยมันทำมุม หกสิบ องศากับแนวดิ่ง ดังนั้นที่ความเร็วต้นตัวนี้มันจึงทำมุม หกสิบ องศากับแนวดิ่งเช่นกันครับ และโจทย์อยากรู้ความสูงที่ก้อนหินสามารถขึ้นไปได้สูงสุด ดังนั้นในข้อนี้เราจะวิเคราะห์กันแค่แนวแกน y เท่านั้นครับ โดยให้เราแตกความเร็วต้นเข้าสู่แกน y จะได้ความเร็วต้นเป็น ยี่สิบ cos หกสิบ ครับ และที่จุดสูงสุดที่เราสนใจนี้จะมีความเร็วปลายเท่ากับ ศูนย์ เมตรต่อวินาทีครับและเนื่องจากก้อนหินกำลังเคลื่อนที่สวนทางกับแรงโน้มถ่วงของโลก ดังนั้นค่า g หรือความเร่งจากแรงโน้มถ่วงจึงมีค่าเท่ากับลบสิบ เมตรต่อวินาทียกกำลังสองครับ โดยตัวแปรที่กล่าวมาทั้งหมดนี้ สมการที่ผมจะเลือกใช้ก็คือ v ยกกำลังสองเท่ากับ u ยกกำลังสองบวก สอง เอ เอส ครับ เนื่องจากเราไม่รู้ระยะเวลาที่ใช้ในการเคลื่อนที่ครับ ดังนั้นสมการนี้จึงเหมาะสมที่สุด แทนค่าทั้งหมดลงในสมการและแก้สมการจะได้คำตอบของความสูงที่ก้อนหินขึ้นไปได้มีค่าเท่ากับ ห้า เมตรครับ ข้อต่อมาครับ ขณะอยู่บนพื้นราบโยนลูกบอลในแนว projectile ทำให้ลูกบอลอยู่ในอากาศได้นาน สี่ วินาที ลูกบอลสามารถเคลื่อนที่ในแนวระดับไปได้ไกล หกสิบ เมตร จงหาความเร็วที่ใช้ในการโยนลูกบอลครับ โจทย์ข้อนี้ยังเป็นเรื่อง projectile อยู่เหมือนเดิมครับ แต่โจทย์ไม่ได้ระบุมาว่าโยนลูกบอลทำมุมเท่าไหร่กับแนวราบหรือแนวดิ่ง แต่ในข้อนี้เราไม่จำเป็นต้องรู้มุมก็ได้ครับ เพราะโจทย์อยากรู้ความเร็วในการโยนลูกบอล ซึ่งความเร็วตัวนี้จะเกิดจากการรวมกันของเวกเตอร์แบบตั้งฉาก นั่นก็คือความเร็วในแนวแกน x และความเร็วในแนวแกน y ครับ ดังนั้นขอแค่น้องหาความเร็วสองตัวนี้ได้ น้องก็สามารถหาความเร็วในการขว้างลูกบอลได้ครับ และเราจะมาเริ่มต้นกันที่การหาความเร็วในแนวแกน x ครับการพิจารณาความเร็วในแนวแกน x จะไม่มีความเร่งเข้ามาเกี่ยวข้องครับ ดังนั้นสมการที่ใช้คือ v เท่ากับ s ส่วน t โดยที่ระยะทางในแนวแกน x หรือว่าระยะทางในแนวระดับมีค่าเท่ากับ หกสิบ เมตรตามที่โจทย์ระบุครับ ส่วนระยะเวลาทั้งหมดที่ใช้ในการเคลื่อนที่มีค่าเท่ากับ สี่ วินาที ดังนั้นความเร็วในแนวแกน x จะมีค่าเท่ากับ สิบห้า เมตรต่อวินาทีครับ อันดับต่อมาคือการพิจารณาความเร็วในแนวแกน y ซึ่งมีความเร่งจากแรงโน้มถ่วงเข้ามาเกี่ยวข้องครับ โดยตัวแปรที่เราต้องการหาคำตอบคือความเร็วต้นในแนวแกน y และตัวแปรที่เรารู้ตอนนี้คือความเร่งเนื่องจากแรงโน้มถ่วงลบสิบ เมตรต่อวินาทียกกำลังสอง และระยะเวลาทั้งหมดที่ใช้ในการเคลื่อนที่ สี่ วินาทีครับ และเจ้าระยะเวลา สี่ วินาทีตรงนี้ หมายความว่าลูกบอลเคลื่อนที่จากจุดเริ่มต้นที่เป็นพื้นราบ ขึ้นไปที่จุดสูงสุดและกลับลงมาที่พื้นราบเช่นเดิมครับ ดังนั้นค่า h หรือความสูงตรงนี้เราจะแทนด้วยศูนย์ครับ เพราะการกระจัดของความสูงนั้นกลับมาที่จุดเดิม และสมการที่ผมเลือกใช้ก็คือ h เท่ากับ ut บวกเศษหนึ่งส่วนสอง gt ยกกำลังสองครับ เนื่องจากเป็นสมการที่ไม่ต้องใช้ค่า v หรือว่าความเร็วปลาย จากนั้นให้เราแทนค่าทั้งหมดลงในสมการ และต้องอย่าลืมว่าแทนค่า g ด้วยลบสิบนะครับ จะทำให้ได้ความเร็วต้นในแนวแกน y มีค่าเท่ากับ ยี่สิบ เมตรต่อวินาที ทีนี้เราก็สามารถหาความเร็วลัพธ์ของความเร็วต้นได้แล้วครับ นำความเร็วทั้งสองแกนมารวมกันแบบเวกเตอร์ตั้งฉาก ก็จะได้ความเร็วในการขว้างลูกบอลมีค่าเท่ากับ ยี่สิบห้า เมตรต่อวินาทีครับ หลังจาก warm up เบาๆสองข้อแล้วมาดูกันที่ข้อนี้ครับ วัตถุมวล สิบ กิโลกรัมถลายลงมาตามพื้นเอียงดังภาพที่ หนึ่ง ด้วยความเร็วคงตัวค่า หนึ่ง ต่อมายกพื้นเอียงให้ทำมุมตามภาพที่ สอง จงหาขนาดของแรง F ที่ทำให้วัตถุสามารถถลายลงมาตามพื้นเอียงด้วยความเร็วคงตัว สำหรับโจทย์ข้อนี้โจทย์ระบุว่าวัตถุสามารถถลายลงมาด้วยความเร็วคงตัว ดังนั้นกุญแจสำคัญของข้อนี้คือการแตก free body ให้ได้ และวิเคราะห์ด้วยซิกมา F เท่ากับศูนย์หรือว่าสมดุลกลครับ และกุญแจดอกที่ สอง ที่ซ่อนอยู่ในภาพนี้คือสัมประสิทธิ์แรงเสียดทานครับ เนื่องจากพื้นเอียงยังเป็นพื้นเอียงตัวเดิมที่ยกมุมขึ้นมาเฉยๆ ดังนั้นสัมประสิทธิ์แรงเสียดทานของทั้งสองภาพนี้จึงมีค่าเท่ากันครับ และเราจะมาหาสัมประสิทธิ์แรงเสียดทานจากภาพที่หนึ่งครับ วาด free body ออกมาก่อนครับ เริ่มต้นกันที่น้ำหนักหรือ เอ็ม จี มีทิศทางลงข้างล่างทำให้มุมตรงนี้มีค่าเท่ากับ ห้าสิบสาม แตกแรง เอ็ม จี เข้าหามุมจะกลายเป็น เอ็ม จี cos ห้าสิบสาม แตกแรง เอ็ม จี ออกจากมุมไปตั้งฉากจะกลายเป็น เอ็ม จี sin ห้าสิบสาม ที่เหลือก็จะมีแรงตั้งฉากจากพื้นเอียง และเนื่องจากวัตถุถลายลงข้างล่าง ดังนั้นแรงเสียดทานจึงมีทิศทางขึ้นข้างบนครับ จากนั้นเริ่มต้นการวิเคราะห์กันที่แนวแกน y ครับ ซิกมา fy เท่ากับศูนย์ แรงขึ้นบนเท่ากับแรงลงล่าง จะได้สมการเป็น n เท่ากับ เอ็ม จี sin ห้าสิบสาม ครับ แทนค่าลงในสมการจะได้แรงตั้งฉากหรือค่า n มีค่าเท่ากับ แปดสิบ นิวตัน อันดับต่อมาให้วิเคราะห์กันที่แนวแกน x ซิกมา fx เท่ากับศูนย์หรือว่าแรงซ้ายเท่ากับแรงขวา จะได้สมการเป็น เอ็ม จี cos ห้าสิบสาม เท่ากับแรงเสียดทาน และแรงเสียดทานตัวนี้มีค่าเท่ากับมิว n หรือว่าสัมประสิทธิ์แรงเสียดทานคูณกับแรงตั้งฉากครับ แก้สมการเพื่อหาค่ามิวหรือว่าสัมประสิทธิ์แรงเสียดทานทำให้ได้ค่าสัมประสิทธิ์แรงเสียดทานมีค่าเท่ากับสามส่วนสี่ครับ พอได้ค่าสัมประสิทธิ์แรงเสียดทานมาที่เหลือก็ง่ายแล้วครับ วิเคราะห์ free body ในภาพที่สองด้วยวิธีการเดิมเลยครับ และจงรำลึกไว้ว่าวัตถุนั้นเคลื่อนที่ถลายลงข้างล่าง ดังนั้นแรงเสียดทานจึงมีทิศทางขึ้นข้างบน เริ่มจากการวิเคราะห์ในแนวแกน y ซิกมา fy เท่ากับศูนย์ แรงขึ้นบนเท่ากับแรงลงล่าง จะได้สมการเป็น n เท่ากับ เอ็ม จี sin สามสิบเจ็ด แทนค่าลงไปแล้วจะได้แรงตั้งฉากหรือค่า n มีค่าเท่ากับ หกสิบ นิวตัน จากนั้นวิเคราะห์ในแนวแกน x ซิกมา fx เท่ากับศูนย์หรือว่าแรงทางซ้ายเท่ากับแรงทางขวา จะได้สมการเป็นแรง F บวกกับแรงเสียดทานเท่ากับ เอ็ม จี cos สามสิบเจ็ด โดยที่แรงเสียดทานมีค่าเท่ากับมิว n และค่ามิวมีค่าเท่ากับสามส่วนสี่ครับ แก้สมการเพื่อหาแรง F ครับ จะได้แรง F มีค่าเท่ากับ สามสิบห้า นิวตัน หวังว่าน้องจะสนุกกับข้อนี้นะครับ มาดูกันที่ข้อต่อมาครับ จากภาพครับ ออกแรง F กับมวล เก้า กิโลกรัม โดยที่มีมวล หนึ่ง กิโลกรัมวางทับอยู่ด้านบน และสัมประสิทธิ์แรงเสียดทานระหว่างกำแพงกับมวลมีค่าเท่ากับ ศูนย์จุดห้า จงหาขนาดของแรง F ที่ทำให้มวล เก้า กิโลกรัมสามารถเริ่มถลายลงมาได้พอดี เวลาเจอโจทย์แบบนี้นึกอะไรไม่ออกวาด free body ออกมาให้ได้ก่อนครับ และเราจะโฟกัสการวาดภาพ free body ที่มวล เก้า กิโลกรัม เริ่มจากการแตกแรง F ออกมาอยู่ในแนวแกน x แกน y ครับ จากนั้นในกรอบของมวล เก้า กิโลกรัมเนี่ยมันมีน้ำหนัก สิบ นิวตันกดลงมาจากมวล หนึ่ง กิโลกรัมครับ และตัวมันเองก็มีน้ำหนักทิศทางลงข้างล่างขนาด เก้าสิบ นิวตัน แรงตั้งฉากจากกำแพงทิศทางด้านซ้าย และจากการที่โจทย์บอกว่าวัตถุนั้นเริ่มถลายลงมาได้พอดี ดังนั้นจึงมีแรงเสียดทานทิศทางขึ้นด้านบนครับ ทีนี้การวิเคราะห์เนี่ยจะวิเคราะห์จากซิกมา เอฟ เอ็กซ์ เท่ากับศูนย์หรือว่าสมดุลกลครับ เนื่องจากโจทย์บอกว่าเป็นการเริ่มถลายได้พอดี ดังนั้นจึงยังไม่มีความเร่งครับ ให้เริ่มจากการวิเคราะห์ในแนวแกน x ครับเพราะดูง่ายดีซิกมา เอฟ เอ็กซ์ เท่ากับศูนย์แรงทางซ้ายเท่ากับแรงทางขวา จะได้สมการเป็น n เท่ากับ f cos สามสิบเจ็ด ซึ่งตอนนี้เรายังไม่รู้ค่า f ครับ ให้เราติดไว้ก่อนว่า n เท่ากับ สี่ส่วนห้า f จากนั้นให้กระโดดไปวิเคราะห์ในแนวแกน y ครับซิกมา fy เท่ากับศูนย์แรงขึ้นบนเท่ากับแรงลงล่าง โดยที่แรงขึ้นบนก็จะมี f sin สามสิบเจ็ด บวกกับแรงเสียดทาน และแรงลงข้างล่างก็จะเป็น เก้าสิบ บวกกับ สิบ นิวตัน โดยที่แรงเสียดทานของเรามีค่าเท่ากับมิว n ครับ ค่ามิวมีค่าเท่ากับ ศูนย์จุดห้า ตามที่โจทย์ระบุมา และค่า n ของเรามีค่าเท่ากับ สี่ส่วนห้า f จากการวิเคราะห์ในแนวแกน x ครับ ที่เหลือก็แค่แก้สมการเพื่อหาค่า f ครับ จะทำให้ได้ค่า f มีค่าเท่ากับ หนึ่งร้อย นิวตัน โจทย์ข้อต่อมาไม่เคยสอนในคลิปในช่องนี้ครับ ซึ่งมันก็ไม่ยากขนาดนั้นลองมาดูกันดีกว่าครับ จากภาพครับจงหาผลต่างของขนาดแรงที่กำแพงกระทำต่อทรงกลม และแรงที่พื้นเอียงกระทำต่อทรงกลม โดยที่ทรงกลมมีมวลเท่ากับ สอง กิโลกรัม ข้อนี้แปลไทยเป็นไทยให้ฟังดูง่ายขึ้นครับ โจทย์อยากรู้ผลต่างระหว่างแรงตั้งฉากจากกำแพงและแรงตั้งฉากจากพื้นเอียง หรือก็คือนำทั้งสองค่ามาลบกันนั่นแหละครับ ดังนั้นประเด็นสำคัญคือเราต้องหาขนาดของแรงตั้งฉากทั้งสองตัวให้ได้ครับ โดยผมจะตั้งชื่อแรงตั้งฉากจากพื้นเอียงว่า เอ็น หนึ่ง และแรงตั้งฉากจากกำแพงว่า เอ็น สอง ครับ และเราจะมาวาดภาพ free body จากทรงกลมภาพนี้กันครับ น้ำหนักของทรงกลมทิศทางลงข้างล่างเหมือนน้ำหนักในโจทย์ทั่วไปครับ แต่ประเด็นจะอยู่ที่แรงตั้งฉากจากพื้นเอียงหรือว่า เอ็น หนึ่ง ครับ แต่จริงๆแล้วมันง่ายกว่าที่คิดครับ ให้น้องลองวาดภาพเส้น เอ็น หนึ่ง ต่อออกไปเรื่อยๆให้เป็นภาพสามเหลี่ยมครับ เมื่อมุมใกล้ทรงกลมตรงนี้เป็นมุมฉาก และมุมพื้นเอียงมีค่าเท่ากับ สามสิบเจ็ด ดังนั้นมุมที่เราวาดต่อออกมาจึงมีค่าเท่ากับ ห้าสิบสาม องศา นั่นก็แปลว่าการที่เราจะแตกแรง เอ็น หนึ่ง เข้าสู่แกน x แกน y เนี่ย เราสามารถแตกแรงได้ด้วยมุม ห้าสิบสาม องศาครับ แตกแรงเข้าแกน x จะเป็น เอ็น หนึ่ง cos ห้าสิบสาม และแตกแรงเข้าแกน y จะเป็น เอ็น หนึ่ง sin ห้าสิบสาม ครับ ทีนี้เราก็จะได้แรงทั้งหมดที่กระทำต่อทรงกลมแล้วครับ และเราจะวิเคราะห์ด้วยสมดุลกลหรือว่าซิกมา f เท่ากับศูนย์ครับ วิเคราะห์ในแนวแกน y ซิกมา fy เท่ากับศูนย์หรือว่าแรงขึ้นบนเท่ากับแรงลงล่าง จะได้เป็น เอ็น หนึ่ง sin ห้าสิบสาม เท่ากับ ยี่สิบ นิวตัน แทนค่าลงในสมการแล้วจะได้ เอ็น หนึ่ง มีค่าเท่ากับ ยี่สิบห้า นิวตัน จากนั้นวิเคราะห์ในแนวแกน x ซิกมา เอฟ เอ็กซ์ เท่ากับศูนย์หรือว่าแรงทางซ้ายเท่ากับแรงทางขวา จะได้สมการเป็น เอ็น หนึ่ง cos ห้าสิบสาม เท่ากับ เอ็น สอง แก้สมการโดยการแทน เอ็น หนึ่ง เท่ากับ ยี่สิบห้า นิวตัน จะทำให้ได้ เอ็น สอง มีค่าเท่ากับ สิบห้า นิวตัน จากนั้นก็แค่หาผลต่างระหว่าง เอ็น หนึ่ง กับ เอ็น สอง ตามที่โจทย์ต้องการครับ จะได้คำตอบมีค่าเท่ากับ สิบ นิวตัน เป็นไง ง่ายกว่าที่คิดไหมครับ ข้อต่อมาครับ กล่องไม้มวล m ถลายลงมาตามพื้นเอียงทำมุม สามสิบ องศากับแนวราบ โดยสัมประสิทธิ์แรงเสียดทานระหว่างกล่องกับพื้นเอียงมีค่าเท่ากับ ศูนย์จุดสอง จงหาความเร่งของกล่องขณะถลายลงมาตามพื้นเอียงครับ สำหรับข้อนี้ให้รู้ก่อนเลยครับว่ากล่องนั้นถลายลงมาด้วยความเร่ง ดังนั้นการวิเคราะห์ในแนวแกน x เนี่ยจะวิเคราะห์ด้วยซิกมา f เท่ากับ ma ครับ ส่วนแกน y จะวิเคราะห์ด้วยซิกมา fy เท่ากับศูนย์แรงขึ้นบนเท่ากับแรงลงล่าง เนื่องจากไม่มีความเร่งในแนวแกน y ครับ ดังนั้นสมการที่ได้คือ n เท่ากับ mg sin หกสิบ แทนค่าที่เรารู้ลงไปครับ จะได้ค่า n มีค่าเท่ากับห้ารูทสาม m โดยค่า m คือมวลของกล่องที่โจทย์ไม่ได้ให้มาครับ ติดตัวแปรเอาไว้ก่อนไม่ต้องตกใจครับ ให้เราข้ามมาวิเคราะห์ในแนวแกน x ซิกมา f เท่ากับ ma โดยความเร่งมีทิศทางเดียวกับการที่กล่องถลายลงข้างล่างครับ ดังนั้นแรงที่อยู่ในทิศเดียวกับความเร่งจะมีค่าเป็นบวกคือ mg cos หกสิบ และแรงเสียดทานหรือมิว n จะมีค่าเป็นลบครับ อันดับต่อมาให้แทนค่ามิวด้วย ศูนย์จุดสอง และค่า n ด้วยห้ารูทสาม m ครับ ทีนี้ทั้งสองพจน์นี้จะติดตัว m ด้วยกันทั้งคู่ใช่ไหมครับ ดังนั้นเราสามารถดึง m ในฐานะตัวร่วมออกมาได้ และมันจะสามารถตัดกับตัว m ที่อยู่อีกฝั่งของสมการได้เลยครับ ดังนั้นให้เราบวกลบตัวเลขที่เหลืออยู่ โดยผมจะแทนรูทสามด้วย หนึ่งจุดเจ็ดสามสอง ครับ ซึ่งจะทำให้ความเร่งของเรามีค่าเท่ากับ สามจุดสองหกแปด เมตรต่อวินาทียกกำลังสองครับ ก็จบกันไปแล้วนะครับกับคลิปทวนทำโจทย์แบบรวดเร็วของเรา น้องอาจจะสงสัยว่าทำไมเริ่มจากเรื่องกลศาสตร์ก่อน นั่นเป็นเพราะว่าโดยสถิติแล้วเรื่องกลศาสตร์จะถูกนำมาออกข้อสอบเยอะที่สุดครับ ส่วนเนื้อหาที่ถูกนำมารวบรวมเป็น part ที่หนึ่งในคลิปนี้ มันค่อนข้างที่จะมีเนื้อหาใกล้เคียงกันครับ ดังนั้นถ้าจับมาทบทวนกันในครั้งเดียวเนี่ยจะทำให้น้องรำลึกถึงมันได้ง่ายมากยิ่งขึ้นครับ ส่วนเนื้อหาใน part สองจะเป็นงานและพลังงาน โมเมนตัม และการเคลื่อนที่แบบ Simple Harmonic และถ้าหลังจากนั้นยังพอมีเวลาอีกสักหน่อยนึงเนี่ยผมจะไปโฟกัสที่คลื่น เสียงและก็แสงครับสำหรับในวันนี้ช่อง I Know Physics a Little ก็ต้องขอตัวรีบไปก่อนนะครับ